สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ อยู่ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ โชว์รูมเรานะคะมี 2 สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่อรัญนะคะ ทางมาตลาดโรงเกลือ สาขาที่2นะคะอยู่ที่ชลบุรีบ้านเก่าซอย2ค่ะ วันนี้บอกเลยว่าอากาศดีมากนะคะ
Nope.
ดูด้านหลังนะคะ มีฝนตกด้วยนะคะ
Nope.
ลูกค้าค่ะช่วงนี้นะคะ เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเซลโยนะคะ มีรถมาแนะนำสำหรับกันแดดกันฝนนะคะ กันแดดทั้งแดดทั้งฝนนะคะ ทั้งฝุ่นละอองนะคะ เป็นรถ nissan มาร์ชนะคะ บอกเลยว่าราคาโคตรถูกเลยไม่ใช่ถูกธรรมดานะโคตรถูกโคตรถูกเลยคันนี้ ถูกจริงๆ ราคาที่ 185,000 บาท เฮ้ย ไม่ใช่ ถูกแล้ว 185,000 บาท ถูกแล้วนะจ๊ะ ราคานี้นะ ไม่ได้พูดผิดนะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวจำไม่ได้ คันนี้นะคะ ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าเท่านั้นเอง ขับมอเตอร์ไซค์ก็ผ่อน 4,000 แล้ว ตากฝนโดนแดดด้วย กลัวเชื้อโรคด้วย แนะนำคันนี้เลย ใครอยากได้นะคะ ผ่อนถูกผ่อนสบาย ที่สำคัญนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเอง ว้าว จะตะลึงขนาดไหน ราคารถก็ตกใจแล้ว แถมผ่อน 5,000 โอ้ยไม่ใช่ ผ่อน 4,000 กว่า ดาว 5,000 ทุกอย่างนี่แบบฟังแล้วตกใจมากเลยอะอยากได้ ราคานี้นะไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ ไปดูรถกันเลยดีกว่า ว่าจะสวยขนาดไหน ไปเลย
I say the work is never done, yeah.
I said the work is never done, y'all.
I say the work is never done, yeah.
I said the work is never done.
The work is never done. So you better have fun. The work is never done. So you better have fun.
It's pretty basic. Most folks are fake it in a facelift. Life is what you make it as you navigate the spaceship. Spinning through the cosmos till your goose is cooked like pot roast. Nobody know the truth or got close, cause only God knows. But there's no God that most can agree on. With the eyes closed to focus on the beyond. I could be wrong, but I'ma put my feet on the ground and get down with it. Feeling what's real and not counterfeit. Watch out for tricks, but they wanna trade today for tomorrow. They borrow, then embargo your cargo. Behind the promise of the hereafter, I hear laughter.
เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าคะใครที่อยากได้นะ คะ
Focus on life and paradise appear faster.
nissan มาร์ช นะคะรถปีใหม่ผ่อนเบาผ่อน
The master's got a lot of stories to tell.
สบายใช้เงินน้อย แนะนำคันนี้เลยนะคะ
Don't paint the walls of your prison with a glorious cell, but it's boring as hell compared to that great moment when the gates broken down and stays open.
สวยงาม มากๆเลยนะคะอยากออกรถนะ คะโทร หาเซลโยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 099 นะคะ 242 6556 นะจ๊ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ อยากได้รีบโทรเลย 4 ขั้นตอนนะคะ อยู่ที่บ้านก็ออกรถได้ไม่ต้องมาหาเซลล์โยนะคะ 1 นะคะจองรถผ่านช่องทางออนไลน์ 2 นะคะ ส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์เพื่อตรวจสอบเครดิตฟรี 3 นะคะ ส่งไฟแนนซ์ไปจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ 4 นะคะ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่แบบเดียวบาทเดียว เบื่อที่จะขี่รถตากฝนนะคะ ตากแดดตากลมนะคะ โทรคิดเลยไม่ใช่ เบื่อที่จะโทร โอ้ย เบื่อที่จะตากฝนตากแดดตากลมนะคะ โทรหาเซลล์โยได้เลยนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียว สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
Bank loans and titles, the new golden idols.
วันนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
You're holding bills like holy Bibles, paying like you're praying for survival.
จบทุกคันดันทุก เคสขอบอกจัดไป
Life beyond debt, that's the promised land in the religion.
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย